นะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จเนื้อเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย สามร้อยบาทนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยจ้ะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะจ๊ะ เป็นเขี้ยวแกะเสือจ้ะ มีรอยจานนะจ๊ะ องค์นี้ เขี้ยวแกะเสือแบบนี้เลยนะจ๊ะ มีรอยจานเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ตรงใต้ฐานก็จะเห็นรอยจานยันอยู่บ้างนะคะ รายการนี้ รายการที่สองนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สมเด็จพระปิลันค่ะ องค์นี้ สมเด็จพระปิลันนะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆหนึบๆแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งๆเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนี่ยนะจ๊ะ สภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลย รายการที่สามนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สาม เนี่ยนะคะ สมเด็จพระปิลันนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆหนึบๆแห้งๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เนื้อสีเงินนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีหกห้า ตัวเหรียญเป็นเหรียญฉลุลายค่ะ เนื้อสีเงินนะคะ ปีหกห้า เหรียญฉลุลายแบบนี้เลย นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี รายการที่สี่นี้ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะ พี่ขาเป็นรายการที่ห้าค่ะ เป็นพระนางพญานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระนางพญาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ห้าจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่หก เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมนะคะ เนื้อทองแดงลมดำ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อเอมนะจ๊ะ เป็นเนื้อทองแดงลมดำ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก เหรียญหลวงพ่อเอมนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หกนะจ๊ะ พี่ๆนะคะ ทางช่องของน้องนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุมาในราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะจ๊ะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะจ๊ะพี่จ๋า จัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะจ๊ะ รายการที่หกนี้จ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ด เป็นพระลีลาเนื้อดินเม็ดขนุนแบบนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเหรอคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขา มวลสารชัดเจนเม็ดแร่ลอยๆสีสวยสภาพดีแบบนี้เลย นะคะ ตัวองค์พระสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะคะ ที่ตัวองค์พระนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ด สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดปิดทองเก่าๆนะจ๊ะ องค์นี้ สวยนะจ๊ะสวย พระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะคะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สภาพดี นี่นะจ๊ะ ใต้ฐานเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ เอาไปสามร้อยนะจ๊ะสามร้อย รายการที่แปดนี้นะจ๊ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ฝากติดตามฝากกดกันกดรูปกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ นะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดจ้ะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อสีทองจ้ะ คราบแดงๆตามซอกยังพอเห็นชัดเจนอยู่นะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลย สวยๆนะคะ สภาพดี ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่เก้าค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ เนี่ยนะจ๊ะ รายการที่สิบจ้ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ คาบกุคาบเก่าชัดเจนเลยค่ะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สีสวยเดิมๆนะคะ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ใต้ฐาน สวยเดิมสภาพดีนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สิบนี้ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สิบ เนี่ยนะจ๊ะสามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่สิบจ้ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะสามร้อยบาทรายการที่สิบ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการหนึ่งหนึ่งเป็นพระสมเด็จนะคะโอ้โหจะบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้นะคะ คราบกุคราบเก่านะคะล่อนๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าล่อนๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีนะคะ เนื้อผงแห้งๆมวลสารชัดเจนเลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะ เนี่ยนะคะพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้เลยเนื้อเมฆสิทธิ์ดำๆนะคะเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะสภาพสวย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อสีทองจ้ะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้อทองอะไรนะจ๊ะสีสวยแบบนี้เลยน้องได้มาตามสภาพเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะจ๊ะเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อทองแดงรมดำจ้ะองค์นี้ สภาพดูแล้วดูแล้วสภาพเหมือนเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนว่าวัดหนองกระโดนปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะจ๊ะ เนื้อทองแดงลมดำ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะจ๊ะ ไม่มีแยกไม่มีแกะออกนะจ๊ะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลย องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะจ๊ะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่จ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ อ่า อะไรเนี่ย เหรียญหลวงพ่อลำวัดกลางนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลำวัดกลาง เนื้อสีทองทองแบบนี้เลย นะจ๊ะ เป็นเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ เนื้อสีทองทองสีสวยสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้เลยจ้ะองค์นี้ เหรียญหลวงพ่อลำนะจ๊ะ วัดกลาง เนื้อสีทอง อ๋อ นี่ไง เขาเขียนปีสองสี่เก้าเก้านะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อลำปีสองสี่เก้าเก้าวัดกลางนะจ๊ะ เนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ ของดีของเด็ดแบบนี้นะจ๊ะ ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบหกจ้ะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระเนื้อผงหนึบๆเก่าๆ ลาลักษณ์สีดำชัดเจนในเนื้อพระแบบนี้เลยนะคะ ราลักษณ์ดำสวยๆฝังในเนื้อพระแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังจะมีตัวหนังสือภาษาจีนฝังมาแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบกรุนะจ๊ะ เก่าๆเลยค่ะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่สิบหกนะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปพิมพ์เล็กแบบนี้เลย ขนาดเด็กๆของได้ผู้หญิงของกำลังสวยเลยนะจ๊ะ ด้านหลังจะเขียนปีสองสี่เจ็ดแปดจ้ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปพิมพ์เล็กนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีอีกต่างหากนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่มีบวกเพิ่มเลยนะจ๊ะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่ทวดเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง แต่ใบหน้าท่านยังชัดเจนยังดูดีอยู่เลยนะคะ เนี่ยนะ ใบหน้าท่านยังชัดเจนอยู่เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เนี่ยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีสภาพสวยนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ น้องมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะ มาแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะจ๊ะ รายการนี้จ้ะเป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะจ๊ะ โอ้โห เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระนางพญาไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้จะขึ้นกุจังหวัดพิษณุโลกนะคะ รู้สึกว่าเจ้าของเดิมถ้าจำไม่ผิดนะคะ เจ้าของเดิมเขาจะบอกว่าเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะจ๊ะ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ นะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้มาเลยนะจ๊ะ สวยค่ะ สวยคราบเก่านะคะ ตามซอกเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะรายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อจำเนียรนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อจำเนียรจ้ะเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย หน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะสวยๆยังชัดเจนยังดูดีอยู่เลย ด้านหลังเป็นยันค่ะจะเขียนปีสองห้าสามเจ็ดนะคะจังหวัดกระบี่ นะคะด้านบนจะเขียนว่าเสาห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อจำเนียรจังหวัดกระบี่นะคะปีสองห้าสามเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำเก่าสวยสภาพยังดูดีแบบนี้รายการที่ยี่สิบนะจ๊ะสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะรายการที่สองหนึ่งแล้วนะคะ องค์นี้ค่ะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่สุขเนื้อผงนะคะไม่ทราบกุจ้ะ องค์นี้ไม่ทราบกุเลยนะจ๊ะเจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันนะคะกุขึ้นกุไหนนะแต่ว่าน้องจำไม่ได้นะส่วนตัวนะคะน้องน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่กันเลยนะจ๊ะแล้วปิดจบกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่สุขเนื้อผงค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะเก่าๆแบบนี้เลยสภาพดีนะจ๊ะสภาพเก่า สวยเดิมเลยนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้จ้ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญยักษ์ค่ะเหรียญยักษ์เนื้อชินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุนะคะรู้แต่ว่าขึ้นจังหวัดพิจังหวัดลพบุรีนะจ๊ะ เป็นของจังหวัดลพบุรีนะจ๊ะแต่ว่าไม่ทราบกุไหนนะเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะด้านหลัง เก่าๆแห้งๆองค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมามันๆเลยนะคะองค์นี้ ขึ้นกุจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นเหรียญยักษ์ค่ะเนื้อชิน รายการที่ยี่สิบสองนี้สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะสามร้อยบาทค่ะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะกดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการกันไปเลยนะ ไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ รายการที่รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม รายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะจ๊ะ เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ พระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ติดใบหูชัดเจนเลยจ้ะ สวยเดิมสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง ติดใบหูทั้งสองด้านเลยนะคะ สวยเดิมเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาท เป็นพันลอดเนื้อดินแห้งๆเลยค่ะ เก่าๆ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์มีตัวทอด้านหน้านะจ๊ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์หลังหนังสือ มีตัวทอด้านหน้านะจ๊ะ องค์นี้ มีตัวทอทหารด้านหน้าแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือนะคะ สวยเดิมสภาพดี เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเลยจ้ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะจ๊ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะ สามร้อยบาทจะส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน กันนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อสีทอง นี่นะจ๊ะ พระสมเด็จเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลัง พระสมเด็จนะจ๊ะ เป็นเนื้อสีทองสวยเดิมสภาพดีนะคะ สภาพสวย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ ยี่สิบห้า จ้ะ พระสมเด็จเนื้อสีทองทองนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้ รายการที่ ยี่สิบหก นะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์วัดเกตนะจ๊ะ ถ้าผิดพลาดประการใดนี่น้องต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะนะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ อาศัยจำเขามานะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้เลยนะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆ หนึบๆเลยค่ะ มวลสารชัดเจน ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีมวลสารชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหยดน้ำหลวงปู่โตะนะจ๊ะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาแบบนี้นะ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่โตะนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆเลยค่ะ ตัวองค์พระ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยันแบบนี้เลย เขียนปีสอง สองอะไรไม่ทราบนะ มองมองไม่ค่อยชัดนะคะ เนี่ยนะ เป็นเหรียญแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตวันนี้นะคะ มีอยู่เซตเดียวนะ รายการเซตของวันนี้นะคะ มีอยู่เซตเดียว เป็นเซตนี้ค่ะ องค์ละห้าร้อยบาทนะจ๊ะ องค์ละห้าร้อยบาท เริ่มจากเหรียญค่ะ เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ย เนื้อสีทองทองนะจ๊ะ เป็นเหรียญเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยสภาพดีจ้ะ ขอบข้างสวยๆนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นรูปกงจักรนะคะ ด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองทองเลยนะจ๊ะ สภาพดี สภาพสวย ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นพระพุทธชินราช ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ นี่นะจ๊ะ เป็นพระพุทธชินราช ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเลยค่ะ สภาพใช้ เก่าๆแบบนี้สภาพใช้นะคะ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ใต้ฐานโค้ดสวยนะคะ ตรงใต้ฐานมีโค้ดสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นเบี้ยค่ะ เป็นเบี้ย เบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะจ๊ะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ มีเสียงนะจ๊ะ มีเสียง มีเสียงด้านในนะ ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการนี้นะจ๊ะ ห้าร้อยบาท เป็นเบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อสีเงิน นี่จ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อสีเงินนะจ๊ะ สวยสภาพดีเลย ด้านหลังจะเป็นยันเห็นเส้นเหรียญสวยๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อสีเงินนะจ๊ะ ห้าร้อยบาท เนี่ยนะจ๊ะ เซตนี้นะคะ เซตนี้มีอยู่เซตเดียวนะจ๊ะวันนี้ องค์ละห้าร้อยบาทจ้ะ เซตนี้เนี่ยนะจ๊ะ องค์ละห้าร้อยบาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้